มื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่ไปเห็นลีกดาวรุ่งในเกม MLBB คิดว่าน่าจะคล้ายๆโหมดแชมเปี้ยนชิพและเนื่องจากที่เราไม่เคยเล่นเลยนะคะ มันก็จะเริ่มจากลีกระดับถิ่นก่อน ซึ่งเราเคยปรึกษากับน้องเต่ามาแล้วนะคะ ที่เป็น supporter เกม MLBB ของเราว่ามันจะต้องชนะทั้ง 3 เกมเลยถึงจะได้ถ้วยนี้มา และในเกมแรกเราก็เลือกเลนเป็นโรมมิ่งนะคะ และเราก็เล่นคาเลอาคือเป็น roam ตัวเดียวที่เราพอจะเล่นเป็น และนี่ก็เป็นโฉมหน้าของทีมแรกที่เราได้เจอในเกมแรก และถึงแม้ว่าหลังจากอัปเดตมา MLBB มันจะล็อกเลน 24 ชั่วโมงแล้ว แต่ว่าในโหมดนี้เรายังต้องเลือกเลนกันอยู่ กดไม่ทันก็ไม่อยากจะไปแย่งเลนเขานะคะ เราแค่รู้สึกว่าถ้าเล่น roam เกมนี้มันต้องเป็นคนที่แบบเล่นเป็นมาก่อน แล้วก็ต้องรู้ว่าในแต่ละ timing เนี่ยต้องโฟกัสตรงไหน ซึ่งตรงนั้นเรายังแบบไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ แต่ถ้าเราอยากได้ถ้วยเราก็ต้องเล่นให้ดีที่สุด เราจำได้ว่าคาเลอาใน skill แรกต้องอัพ1มาก่อน หลังจากนั้นก็ค่อยอัพ2นำยาวๆไปเลย อันนี้เราลงมาเติม MM ไม่ทันนะคะ แต่ก็เก็บ cleanse มาได้ จะเห็นว่าเราพยายามมอง timing เต่านะคะ แล้วก็เดินมาแล้วแต่ป่าเรากลับยืนบ่ออยู่ เราเป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นฝืนเท่าไหร่ค่ะ คือจะเน้นดูความพร้อมของทีมด้วย ถ้าไม่ได้จริงๆก็ไม่ทำ ตอนนี้ป่าของเราก็กลับมาฟาร์มปกตินะคะ ส่วนเราจับ MM ฝั่งตรงข้ามมาได้เรียบร้อย คือคาเลอาเนี่ยมันจะเก่งถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามอยู่ alone กันบ่อยๆ feel ประมาณว่าเข้าไปลักพาตัว
เราก็เรียบร้อย
ไม่แน่ใจว่าจะต้องไปตรงไหนต่อ แต่เห็นว่าต่อยังไม่เกิดก็เลยลงมาเติม MM และด้วยความที่เราเก็บ passive ตลอดเวลาก็เลยเก็บ cleanse มาได้เรียบร้อย คือมันต่อยแรงแล้วก็เด้ง HP แถมยังฮิวให้เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆด้วย เราไม่มีหน้าที่ต้องตีป้อมนะคะ เราก็ต้องเดินหา fight ต่อสำหรับการเล่นเกมนี้นะคะ ทุกคนมักจะแนะนำเราว่าเลเวลส่วนใหญ่จะได้มาจากการ kill มากกว่าการฟาร์ม และใน fight นี้เรากับเมตุยไปก่อนแต่ว่าป่าของเราเก็บ triple kill ไปเลย เป็น feel แบบกว่าจะสตาร์ตตัวก็ช้าแต่ว่าฟาร์มจนเกิด ใน map นี้จะเป็น map All Star นะคะ ซึ่งหลอดเนี่ยก็จะเป็นตัวไดโนเสาร์ เราเห็นป่าเปิดแล้วก็เลยรีบเดินตามไป คือเขาก็ตีได้แหละ แต่เราก็ต้องมาเติมนะคะ เพราะว่าตรงนี้มี fight ต่อเก็บ roam เขามาได้ก่อน skill 2พุ่งเข้าไปทำ stun skill 1แล้วกด ulti พุ่งออกมา
รูบี้ก็เรียบร้อย
คือหลอดเนี่ยมันจะเดินในเลนที่ป้อมแตกเยอะที่สุด แต่ anyway การตีป้อมไม่ใช่หน้าที่ของเรานะคะ เราก็เดินมา support เพื่อนที่เลนล่างก่อน คืออยู่กับอากัสคิดว่าเด้ง HP heal ไปเรื่อยๆ แต่ว่าเขาเดินออกไปแล้ว เราก็เลยเรียบร้อย แต่ก็เป็นป่าของเรานะคะ ที่ดันเลนไปจบบ้านให้เราค่ะ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้กลับไงเพราะว่าตีกับเราอยู่ ในเกมแรกก็เลยเรียบร้อยค่ะ ชนะมาได้ และการเล่นลีกดาวรุ่งเนี่ยทุกคนเนี่ยจะคละ rank กันไม่ได้ rank ใกล้ๆกันเลย สามารถเจอกันได้ทุก rank จากที่เราเล่นมาเมื่อกี้ก็คือไม่มีใครแย่งเลนแล้วก็ไม่มีการมั่วเกิดขึ้น แต่อาจจะมีป่านะคะที่ออกมาฟาร์มช้าหน่อยแล้วเกมนี้เราก็ได้เล่น mage นี่ก็ได้เลือกจูซินมาเล่นแต่จากที่สังเกตคนเล่น MLBB มาหลายเดือนเนี่ย คนเล่น roam ส่วนใหญ่อะเขาก็จะเลือกเป็นตัวแท้งทำ CC ทำจังหวะมากันเต็มที่ นี่เป็นเหตุผลที่เรายังไม่เล่น roam เต็มตัวในเกมนี้นะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบเล่นแท้งเรามาไปกันต่อกับลีกดาวรุ่งเกมที่ 2 ใน map All Star เนี่ยไม่ใช่แค่หลอดนะคะ ที่เป็นไดโนเสาร์ตัว buff เองก็เป็นเหมือนกัน ในเกมนี้เราชนเลนกับนาน่าซึ่งมี skill ทำให้เรากลายเป็นไก่ จริงๆ น่าจะเป็นหมีหรือกระรอกอะไรสักอย่าง คือมันจะมีมอนที่อยู่ตรงกลางแม่น้ำตรงเนี้ยพี่อยากได้มากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา kill มันได้ มันจะบินตามหลังเราแล้วเป็นตัวจิ๋วน่ารักแล้วถ้าสมมติเราเดินกลางแม่น้ำแล้วมันเจอฝั่งตรงข้ามมันก็จะเปิด map ให้เราด้วย นี่เล่นจูซินเวลาเจอกับนาน่าเนี่ยจะพยายามรักษาระยะค่ะ แล้วก็ไม่ยืนแนวเดียวกับ creep เพราะส่วนใหญ่เขาจะเอา skill ไว้ใช้กับ creep ถ้าไม่นับตอนที่เราเดินไปโดนเองอะนะ ต้นเกมเนี่ยเต่ามักจะเกิดในเลน EXP นะคะ ซึ่งเราเล่น mage มันโยกได้เราก็จะเดินมาเติมตรงล่างก่อน แต่อันนี้ด้วยความทีมเราไม่พร้อมนะคะ EXP ตุยแล้วโลมไม่ได้มาใน
ดู
map ฝั่งตรงข้ามมากันครบเลย ไม่แน่ใจว่าอะไรทำให้ป่าตัดสินใจเข้าไป ก็นานาเสีย passive นะคะ ส่วนป่าเราก็ไม่น่าจะรอดอยู่แล้ว แล้วนี่ก็เลือกที่จะยืนดูนะคะ ไม่ได้เข้าไปแถมเข้ามาฟาร์มต่อกับหลอดตัวที่
กลับ
2 ตอนนี้โรมเราก็เดินแล้วนะคะ เราเดินเข้าไปไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าติด L เขาคุมไว้เราเดินไม่ได้แต่ในรอบนี้ป่ากับ EXP ของเราค่อนข้างพร้อมนะคะ เราก็เลยได้เต่ามานี่โดนซันทุบไงก็เลยกลับบ้านก่อนแต่ทีมเราดัน
คือ
fight ต่อก็เลยเรียบร้อยไปเลย 2 ตัว แต่เห็นจากสกอร์ว่าเกมนี้เรายังไม่ได้เข้า team fight เลยนะคะ เพราะว่าเลนก็ต้องรับเองตลอด EXP มันแพ้เลนไง fight หน้าเต่าตัวที่ 3 นี่รอกดเก็บ stack อยู่นะคะ รอยกร่างจริงร่างปลอมไม่รู้แหละยกไปก่อนและถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เต่าตัวนี้แต่เราก็เก็บ kill ฝั่งตรงข้ามมาได้ถึง 3 ตัวเห็นไหมเรา
เห็น
fight ตอนพร้อมดีจะตาย team fight ทีมเราดีขนาดนี้เอ็มกำลังโดนซันเลงอยู่นะคะ
MM
และข้อดีอีกอันหนึ่งของจูซินก็คือ skill 2มันสามารถเปิดพุ่มได้ เราก็เลยส่องกบเข้าไปในพุ่มแล้วซันก็เรียบร้อยตรงข้ามนี่มีประเด็นกับเราหลายรอบนะ
ป่า
แต่ว่ารอบเนี้ยฮานาบิโดนเก็บไปกินก่อน นี่พยายามจะ skill 2กบใส่ด้านตัวหลังๆนะคะ เพราะคิดว่าน่าจะเป็นตัวจริง ซึ่งแม่งก็จริงแหละ แต่ว่ามันพริ้วเหลือเกิน cooldown มึงเท่าไหร่เนี่ยเวลาที่
เวลา
EXP ของเราเคลียร์เลนไม่ค่อยเก่งนะคะ เราจำเป็นจะต้องมาช่วยกันแบบอยู่รอรับเลนก่อนเคลียร์แต่
เคลียร์
creep score ยังไม่ไปไหนเลย 006 อ่ะ อีกนิดนึงจะเป็น 007 หรือว่าในเกมนี้จูซินจะกลายเป็น roam ท่านหนึ่ง เหมือนที่เราเปลี่ยนเซต emblem มามันจะไม่เหมือนเดิมค่ะ mana มันหมดเร็วยังไงก็ไม่รู้ ยกกลับมาได้แต่บางตัวเขาก็มีล้างไงก็ต้องปล่อยเขาไปก่อน ในตอนนี้ฝั่งตรงข้ามกำลังเกมตามนะคะ
อืม
แล้วก็มาช่วยยืนดักเพื่อที่จะทำจังหวะให้กับป่าเราก็ปิด
แต่
damage ไม่ได้ warp กลับก่อนเพราะว่า creep เลนตก ดูจากใน map คือคิดว่าโชคดีมากที่ warp กลับเพราะถ้าเราเดินตามโรมกลับอาจจะเจอกับจูเลียนได้นะโรมเรายกกลับมาแล้วเราก็จัดการเก็บ stack ยกจูเลียน นี่ ulti พุ่งเข้าไปเลยนะคะ ยอมโดน damage นิดหน่อยค่ะ คิดว่าน่าจะคุ้มค่า เพราะว่าตอนที่จูซิน ulti เนี่ยมันจะได้รับเกราะขึ้นมานิดหน่อยถ้าเกิดว่าเล่นสูงอยู่แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะไปร่วม
และ
fight กับเพื่อนตรงๆว่าในเกมนี้ค่อนข้างรวยอยู่ก็เลยไม่ค่อยกลัวทีมตรงข้ามเท่าไหร่บวกกับใน
บอก บวก
fight ด้านบนฮานาบิอยู่กับเรานะคะ ก็เลยช่วยทำจังหวะต่อไปเรียบร้อยไปเลย 2 ตัว และในด้านบนเขา2รุม1ไงเลยไม่ได้ไปช่วยนะคะ รอคัดคนจากที่จะเดินไปดีกว่า แล้วพอเก็บจูเลียนได้โรมฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่โดนเรายกอยู่ตรงนี้เจอฮานาบิมาเติมพอดีก็เลยเก็บไปเลยละกันเรียบร้อย เพราะว่า fight มันได้เปรียบไงก็เลยจำเป็นต้องเล่นต่อให้ฝั่งตรงข้ามไม่มีที่ยืนและกลับตัวมาไม่ทัน
เพื่อ
ตอนขึ้นบ้านไม่ใช่หน้าที่เราที่ต้องตีป้อมนะคะ ต้อง skill ขัดตัวกันบ้านไว้ เกมนี้ก็เลยเรียบร้อยชนะมาได้ ไม่แน่ใจว่าลีกระดับถิ่นของ MLBB เนี่ยมันอิงจากคนที่อยู่แถวบ้านเราจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าเกมนี้เดินทางมาถึงเกมสุดท้ายและเกมที่
แต่ว่า
3 บางคนเนี่ยเราเห็นรูปโปรไฟล์ก็จำได้นะคะ ว่าเคยจับคู่เจอกันแต่ว่าเขาน่าจะไม่ได้กดยืนยัน ในเกมที่แล้วเนี่ยเขาน่าจะชนะนะคะ ก็เลยจับคู่มาเจอกันในเกมนี้อยู่คนละทีม นี่ก็เลยกดเซซิเลียนมาเลยนะคะ เป็น mage อีกตัวหนึ่งที่เราค่อนข้างมั่นใจ ว่าเราน่าจะหลุดพ้นจากตัวล้วงทีมตรงข้ามได้เคยมีคนบอกเหมือนกันนะว่าเซซิเลียนค่อนข้างจะแพ้ฮาร์รี่ถ้าเกิดว่าเขาถึงตัว
แต่
ด้วยความที่มันเป็นตัวเล่นระยะด้วยมั้งชิบหายเกือบตายใส่สมแล้วเนี่ยก็พยายามยืน
หมด
skill เลยเว้ยจำได้ว่าถ้ายิ่งมันแบบอยู่ไกล skill เท่าไหร่มันก็จะยิ่งแรงเรา skill 2ของเซซิเลียนเนี่ยขอบอกเลยว่าปวดมาก บางครั้งจากที่ทีมตรงข้ามจะหนีได้ดันหนีไม่ได้เพราะ skill 2ของเรา ตอนทีมตรงข้ามมันใกล้ตายหรือไม่ก็เอาไว้ตอนหนี เพราะว่ามันจะช่วย slow ทีมตรงข้ามค่ะให้เขาหนืดขึ้นแล้วก็จะช่วยเด้ง HP ให้เราด้วย และนี่ก็เป็นสาเหตุที่เราบอกว่ามันเป็น mage ที่ตายยากตัวหนึ่งที่เราชอบเล่นข้อจำกัดบางคนถึงกับบอกว่ามันต้องเก็บ
แต่
400 stack เลยนะถึงจะแรงแต่จริงๆแล้วเราก็แค่รอเล่นให้มัน
อืม
late ถูกปะล่ะ เราก็ต้องพยายามเล็งใช้ skill 1 ลัด creep เพราะว่ามันจะได้ถึง 2 stack ในทีเดียว ในเกมนี้เราต้องมาเล่นกับฟรังโก้บ้างนะคะทำจังหวะให้เขาบ้างดึงปุ๊บ
ดึง
skill ปั๊บแล้วดึงได้ตัวดีด้วยถึงแม้ว่าเขาจะออกไปได้เราพยายามเดินนะคะ ให้ skill โดนมันจะได้ slow ประเด็นคือเราดัน flick เข้าไงหวานๆมาเติมด้านหลังก็เลยเรียบร้อย โชคไม่ดีเวลาที่เราเดินตัดแม่น้ำแล้วมาเจอฮาร์รี่เนี่ยโดนเขาเปิดก่อน คิดว่ารอดแล้วใช่ไหมแต่ติด skill อะไรบ้างก็ไม่รู้เลยเรียบร้อยคือเหมือนเขารู้วิธีจัดการกับเราแล้วเขาก็ทำเหมือนเดิมอีกรอบนึงแต่ว่ารอบนี้เราเด้ง HP ขึ้นมาสู้ก็เลยรอด ประเด็นคืออย่าให้มีครั้งที่ 3 นะ เราต้องทำไงล่ะ กดออกแข็งมาก่อนเลย เพราะว่าในตำแหน่ง mage เนี่ยมันมีทั้ง CC แล้วก็มี damage เราจะต้องยืนให้นานที่สุดนะคะ เพื่อทำจังหวะให้เพื่อนแล้วก็ทำ damage หลัก skill ulti ของเซซิเลียเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย แค่กดแล้วก็ยืนให้ skill มันถึงฝั่งตรงข้ามก็พอ เราก็เลยชอบมากเพราะว่านอกจากเราจะรอดออกมาจาก fight ด้วยระยะที่มันไกลเราก็สามารถปิด damage ฝั่งตรงข้ามมาได้ด้วย โดยที่เขาบางทีก็ไม่ทันตั้งตัวคำถามที่ว่ามีเล่นพลาดบ้างไหมคือมีเยอะมากนะคะ ที่เรา skill ไม่โดน แต่ทำ damage ได้เพราะว่าเรามี skill ulti ที่มันไม่ต้องเล็ง fight นี้โคตรจะแหลมแต่ว่าเรามีแข็งนะคะ แถมยังมี flicker หนีออกมาได้ด้วยแล้วยิ่งเวลาฝั่งตรงข้ามบวกกันเพลินๆเจอ
เรา
skill 2แล้วเข้าไปทำลายจังหวะและ skill 1แรงไม่รู้เรื่องเป็น
คือ
mage ที่สามารถพลิกสถานการณ์จากเกมตามให้กลับมานำได้อะส่วนหนึ่งก็ต้องชมฟรังโก้ด้วยเพราะว่าดึงโดนทุกรอบมือผีสุดๆ combo skill รวบกลับมาแล้ว skill 1เรียบร้อยไปหวันเล่น mage ก็เน้นยืน
เล่น
skill ไปเรื่อยๆค่ะ อาจจะใช้ skill ในการกัน MM บ้าง หรือว่าทำลายจังหวะฝั่งตรงข้ามบ้าง อันนี้เรากด ulti นะคะ มันเด้ง HP ก็เลยเดินเข้าไปเพื่อช่วยเขาแชร์ damage หวานๆ ฝั่งตรงข้ามเขาทยอยเกิดนะคะ ก็เลยถอย แต่ถ้าใครไม่ถอยก็เรียบร้อย <laughs> ไปหวัน ตัวแทงของเราเนี่ยคือยืนแนวหน้าได้สุดฤทธิ์มาก ส่วนเรากำลังยืนหาจังหวะค่ะ เพราะว่า skill ให้โดนไปปลายมันจะได้แรง เห็นฝั่งตรงข้ามโถมเลย skill 2ทำลายจังหวะไป1ทีแล้วก็เรียบร้อยจริงๆเกมนี้เล่นมาทั้งเกมเพิ่งเจอซันนี่แหละ
จริง
แต่แล้วไงเรามี flicker ค่ะ แถมเกมนี้ออกแข็งมาได้ใช้คุ้มมากเขาเดินตามเรามาถึงในป้อม มอสโคปเกิดพอดีซันก็เลยโดนเก็บไปเรียบร้อย หวานหวานมันจิกเราไม่ปล่อยเหมือนกันนะ แต่ว่าก็มีโรมเดินมารับเราพอดี ถึงจะปลิวแค่ไหนแต่เจอ skill เราเข้าไปก็เรียบร้อยเหมือนกัน เราเช็คพุ่มแบบแกล้งๆไป1ชุดเกือบหมดหลอดเลยนะ อันนี้ต้องขอชื่นชมทีมแท้งกับทีมล้วงของเราด้วยนะคะ เพราะว่าเปิดสวยตลอดเลยแม้ว่าเราจะเป็นที่หมายปองของฝั่งตรงข้ามมาก
ถึงแม้
แต่เขาก็สามารถกันร้อยได้ แล้วอะไร ไอ้นี่เป็นไร เรียบร้อย เหลือซันกันบ้านแค่ตัวเดียวนะคะ นี่ไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยเจอทีมดีแบบนี้ไหม แต่ว่านี่เจอทีมที่เล่นดีทั้ง 3 เกมเลย ก็เลยเรียบร้อยค่ะชนะมาได้ และเราก็ได้ถ้วยลีกในสัปดาห์นี้มา ซึ่งในลีกของ MLBB เนี่ยคิดว่ามันน่าจะมีหลายถ้วยค่ะ แล้วเราก็ไต่ระดับถ้วยไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราได้เป็นถ้วยเขียว จะมีทุกศุกร์เสาร์นะคะ 6 โมงถึงเที่ยงคืน สามารถเข้าไปกดรับแจ้งเตือนในเกมได้ แต่นี่ไม่รู้ว่าถ้วยใหญ่สุดมันเป็นระดับไหนนะ แต่ในรอบหน้าเนี่ยน่าจะเป็นระดับถ้วยที่ 3 ของเรา และสามารถอ่านกติกาเพิ่มเติมได้นะคะ ในหน้าอธิบายกิจกรรมตรงนี้ คู่มือเนี่ยเขียนไว้ละเอียดมาก คือนี่ก็ไม่ได้อ่านละเอียดอะแต่คิดว่าน่าจะเหมาะกับคนที่แบบเดินไปเป็นทีม 3-5 คนเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยเพื่อคว้าถ้วยมา ส่วนขาจรอย่างเรานะคะ ก็สามารถเก็บตั๋วนะคะ เพื่อเอามาแลกของรางวัลตรงช่วงนี้ได้ ก็ถือว่าเอามาประดับโปรไฟล์สวยๆค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยลองนะ